สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้ครูว่านก็จะมาปูพื้นฐานทางด้านดนตรีให้กับเด็กๆนะคะ ก่อนอื่นเลยครูว่านก็อยากจะแนะนำดนตรีให้กับเด็กๆได้ทราบกันสักเล็กน้อยค่ะ ดนตรีเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เกิดจากเสียงขับร้อง เกิดจากการที่มนุษย์เล่นเครื่องดนตรีด้วยการดีดสีตีเป่านะคะ และเรียบเรียงออกมาเป็นผลงานเพลงอย่างที่เด็กๆได้ยินได้ฟังกันในปัจจุบันนี้ค่ะ และดนตรีที่เด็กๆพบเจอกันในปัจจุบันนี้นะคะ แบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆค่ะ 1. ดนตรีสากล 2. ดนตรีไทย ดนตรีสากลนะคะ ก็จะเป็นดนตรีของชนชาติตะวันตก หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นดนตรีของฝรั่งนั่นเองค่ะ 2. ดนตรีไทยนะคะ เป็นดนตรีที่อยู่ในประเทศไทย อยู่ในผืนแผ่นดินไทย เกิดจากภูมิปัญญาของคนไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูว่านก็จะสอนเด็กๆได้จดจำตัวโน้ตของดนตรีสากลนะคะ ด้วยสัญลักษณ์มือค่ะ หรือที่เราเรียกว่า hand sign นะคะ hand ที่แปลว่ามือและ sign ที่แปลว่าสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เสียงแรกเสียงโด เด็กๆกำมือหลวมๆและอยู่ระดับสะเอวค่ะ เด็กๆดูภาพมือสีเหลืองตามหน้าจอได้เลยนะคะ เสียงโดแทนด้วยพยัญชนะภาษาไทยดอเด็ก และตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัว C ต่อไปเสียงที่2ค่ะ เสียงเร แบมือขึ้นมา มีลักษณะคล้ายๆหลังคาบ้านค่ะ เอียง 45 องศา เหนือระดับสะเอวเล็กน้อยค่ะ เสียงเรแทนด้วยพยัญชนะภาษาไทยรอเรือ และอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัว D ค่ะ เสียงที่3 เสียงมี คว่ำมือและยกขึ้นอยู่ระดับอกนะคะ เสียงมีแทนด้วยพยัญชนะมอม้า และตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัว E ค่ะ ต่อไปเสียงที่4นะคะ กำมือรวมๆค่ะ และคว่ำนิ้วโป้งลงแบบนี้ค่ะ เสียงฟา พยัญชนะไทยแทนด้วยฟอฟัน และตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ตัว F ค่ะ ต่อไปเสียงที่5ค่ะ เสียงโซ่ หงายฝ่ามือออกมาและนำฝ่ามือข้างในเข้าหาตัวเด็กๆนะคะ เสียงโซ่ ดนตรีสากลจะออกเสียงว่าโซ ส่วนดนตรีไทยจะออกเสียงว่าซอนนะคะ แทนด้วยพยัญชนะภาษาไทย ตัวซอโซ่ และอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัว G ค่ะ ต่อไปเสียงที่ 6 เสียงลานะคะ ทำมือโค้งๆแบบนี้ค่ะ เสียงลา แทนด้วยพยัญชนะไทย ลอลิง และตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัว A ค่ะ เสียงที่ 7 ตัว T ค่ะ กำมือและชูนิ้วชี้ขึ้นค่ะ ตัว T เสียง T แทนพยัญชนะไทยด้วยตัวทอทหาร และอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัว B ค่ะ สุดท้ายนะคะ เสียงโดกำมือเหมือนเดิมค่ะ แต่อยู่ระดับศีรษะของเด็กๆนะคะ เสียงโด แต่เป็นเสียงโดสูงค่ะ ก็จะแทนด้วยพยัญชนะไทยดอเด็ก และตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัว C ค่ะ เรามาลองไล่ขึ้นช้าๆนะคะ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด อีกครั้งนะคะ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด เด็กๆเห็นไหมคะว่าสัญญาณมือจะบ่งบอกระดับเสียงต่ำไปยังเสียงสูง ก็จะทำให้เราร้องโน้ตและร้องเพลงได้ไม่เพี้ยนนั่นเองค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปเราจะลองออกเสียงเป็นการร้องโน้ตนะคะ ก็คือจะเป็นทำนองของตัวโน้ตนั้นๆนะคะ ให้เด็กๆเปิดปากเป็นรูปวงรีค่ะ เหมือนตัว O ค่ะ ตัว O แบบนี้ ลองดูนะคะ ไม่ต้องอายค่ะ เริ่มนะคะ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด อีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครไม่ถึงเหมือนครูว่านเสียงไม่ถึงสูงเหมือนครูว่านไม่เป็นไรนะคะ ลองฝึกดูนะคะ เดี๋ยวมาพร้อมกันใหม่ กับครูค่ะ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด เป็นยังไงกันบ้างคะ อาจจะยากในตอนแรกนะคะ แต่เมื่อเราทำซ้ำๆฝึกบ่อยๆ เราก็จะ ทำเสียงสูงได้นะคะ ทีนี้คุณครูว่านจะพาเด็กๆไล่จากเสียงต่ำไปเสียงสูง และไล่จากเสียงสูงลงมาต่ำนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ช้าๆ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด อีกครั้งหนึ่งค่ะ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเด็กๆฝึกทำบ่อยๆ เด็กๆก็จะเก่งเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูว่านก็ปูพื้นฐานทางด้านดนตรีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ